ใหม่ดาวิกาออกมาตอบกลับดราม่าแบบสวยๆนิ่งๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสนานสำหรับใหม่ดาวิกาโฮเน่ ซึ่งเป็นนักแสดงอีกคนที่ครอบเครื่องทุกด้านไม่ว่าเป็นการแสดงแฟชั่น อีกทั้งยังฝากผลงานการแสดงที่มีคุณภาพมากมายให้กับวงการละครและซีรีส์ไทย ทำให้เธอกลายเป็นไอดอลของใครหลายๆ ส่วนด้านความรักกับพระเอกหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ก็หวานไม่น้อยหน้าใคร ซึ่งนับว่าเป็นหนึ่งคู่รักพระนางของวงการบันเทิงที่คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนานจนเข้าสู่ปีที่หกแล้ว ล่าสุดใหม่ดาวิกาโฮเน่จอดรามาแบบงงๆเมื่อจู่ๆมีชาวเน็ตโพสต์ภาพที่สาวใหม่ดาวิกา ได้ไปร่วมงานเปิดห้างดังแต่ไม่ได้ยืนเป็นเซ็นเตอร์ทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอเป็นดาวเด่นมาตลอด แต่งานนี้ก็ต้องหลีกทางให้กับแอนโทเนียโพซิลรองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม ที่มาร่วมงานนี้เช่นเดียวกัน โดยในภาพนี้มีแอนโทเนียยืนอยู่ตรงกลาง ส่วนทางด้านใหม่ดาวิกา ยืนอยู่ริมสุดของภาพพร้อมเขียนแคปชั่นประกอบว่าปกติดาวิกาจะได้เป็นตัวเด่นตามงานต่างๆนะ งานนี้ใหม่ดาวิกาเข้ามาตอบกลับประโยคนี้ว่าไม่เป็นไรเลยจ้ายืนตรงได้หมดไม่ติดเลย โมเมนต์นี้ต้องให้น้องแอนคนที่ได้มงของคนไทยและใหม่ก็ดีใจมากได้เจอคนสวย นอกจากนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมากมาย อาทิถ้าดูรูปนี้หนึ่ง วินาทีใหม่ก็ดึงสายตาไปคนแรกเลยนะไพเราะชุดสวยมากหุ่นหน้าเด่นมากเลย ก็แบ่งแบ่งกันเด่นค่ะใหม่ดาวิกาเปิดงานห้างกับแค่ไปยืนถ่ายรูปรวมท้ายสุด จัดให้ยืนตรงไหนยืนตรงนั้นไม่ไปแย่งจุดใครยืนแค่นี้ชิวๆลองดูคลิปเปิดงานได้ค่ะสวยมากเลยไฟพลุ แสงสีม่านน้ำพุสวยงามทีเดียวค่ะ